มหาวิทยาลัยพะเยาจัดมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นเป็นครั้งแรกตักบาตรพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูปเพื่อส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ คณะสื่อมวลชนจากหลายสำนักให้ความสนใจเข้าชมนิทรรศการความจริงหลังความตายและชมภาพยนตร์สามมิติ ไอ ซี ยู เจ็ด วันหลังความตาย วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีพร้อมแล้วสำหรับการต้อนรับเด็กดีวีสตาร์นับล้านคนจากทั่วประเทศที่เดินทางมาร่วมงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ แปด ในวันพรุ่งนี้ ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษให้การต้อนรับคณะลูกเสือโฮสเทลสเกลที่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมพร้อมทั้งเรียนรู้การฝึกสมาธิณวัดพระธรรมกายลอนดอน ด้านวัดภาวนาปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีถวายกองทุนเครื่องกันหนาว ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลานี้ของการติดตามข่าวสาร DMC News ประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ ในขณะนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้พบกับทีมข่าว DMC News ของเราและคุณสุคนทิพย์กับดิฉันนงนุชนะคะ พร้อมทั้งเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจค่ะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ เตรียมนำมิติทางศาสนาเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์ในกลุ่มประเทศอาเซียน และเตรียมจัดตั้งศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาระดับอำเภอค่ะ
เป็นวันสำคัญสากลของโลก
นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่า
ในงาน สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งเป็นผู้
ตามที่ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
สนองงานของรัฐบาลและก็ คณะสงฆ์
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ขอเชิญชวน พุทธ
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้มีการปรับยุทธศาสตร์การดำเนินงานเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยเช่นกัน โดยจะมีการนำมิติทางด้านศาสนาเข้าไปเชื่อมสัมพันธ์ในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมทั้งจะมีการจัดประชุมผู้นำทางศาสนาของประเทศเพื่อนบ้านด้วย ขณะเดียวกันจะมีการส่งเสริมงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระธรรมทูต โดยจะมีการสร้างแผนงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้สอดคล้องกับแผนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ เพื่อให้แผนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับในต่างประเทศนั้นพระธรรมทูตแต่ละประเทศจะมีการรวมตัวกันเพื่อกำหนดแนวทางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละประเทศอยู่แล้ว นอกจากนี้เมื่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้มีการจัดตั้งกองส่งเสริมงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาขึ้นมาแล้วจะเข้าไปช่วยส่งเสริมงานของคณะสงฆ์ในด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้มากยิ่งขึ้นรวมทั้งจะช่วยดำเนินการให้เกิดศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาระดับอำเภอให้เกิดขึ้นทุกอำเภอด้วย ซึ่งการดำเนินงานในการจัดตั้งศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งระดับจังหวัดที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วและศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาระดับอำเภอที่กำลังจะมีการดำเนินการต่อไปนั้นเพื่อต้องการให้มีสถานที่รองรับสำหรับพระสงฆ์ที่ศึกษาจบในระดับต่างๆได้มีพื้นที่ในการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป
ทางด้านของจังหวัดลำปางได้จัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาครั้งที่สี่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สำนักงานกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดลำปางร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางและโรงเรียนพระปริยัติธรรมในเขตพื้นที่จังหวัดลำปางได้จัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดลำปางครั้งที่สี่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงเรียนวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยมีนายฤทธิพงษ์เตชะพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ซึ่งในครั้งนี้มีโรงเรียนพระปริยัติธรรมในเขตพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดลำปาง ส่งคณะครู อาจารย์ สามเณร นักเรียน เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ และส่งผลงานนวัตกรรมทางวิชาการด้านการศึกษา เข้าประกวดแข่งขัน เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน และบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปอย่างถูกต้องมีระบบตามแบบแผนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีการแข่งขันทักษะวิชาการใน หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งมีโรงเรียนพระปริยัติธรรมในเขตพื้นที่จังหวัดลำปาง เข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น แปด โรงเรียน จาก เจ็ด อำเภอ ทั้งนี้ผู้ชนะเลิศในแต่ละกิจกรรม จะได้เป็นตัวแทนของกลุ่มจังหวัด เข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการในระดับกลุ่ม หก ต่อไป
มหาวิทยาลัยพะเยานะคะได้จัดมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะเป็นการจัดตักบาตรพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูปเพื่อส่งกำลังใจไปช่วยเหลือพุทธบุตรใน สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ มหาวิทยาลัยพะเยาและชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาได้ร่วมกันจัดตักบาตรพระขึ้นเป็นครั้งแรก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูป ณ สนามกีฬากลาง มหาวิทยาลัยพะเยา โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพยานเวที เจ้าคณะจังหวัดพะเยา เป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ ดรมณฑลสงวนเสริมศรี อธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส อาจารย์วุฒิชัย ชัยรินคำ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต มหาวิทยาลัยพะเยา เป็นผู้แทนกล่าวรายงาน นายนิมิตวันชัยธนวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นผู้แทนกล่าวให้การต้อนรับและกล่าวแสดงความยินดีภายในงานประธานสงฆ์ได้มอบโล่ให้แก่ผู้อุปถัมภ์จัดโครงการในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง พร้อมส่งมอบป้ายทานน้ำใจ ส่งกำลังใจไปยังสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากนั้นเป็นการประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม กล่าวคำอธิษฐานจิตพร้อมทั้งผู้แทนสาธุชน ถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับการจัดกิจกรรมตักบาตรครั้งนี้เพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และถวายเป็นพุทธบูชา โดยภายในงานได้มีบุคคลสำคัญจากหลากหลายสาขาอาชีพ พร้อมทั้งอาจารย์ นิสิต นักศึกษา บุคลากร พี่น้องประชาชนเข้าร่วมตักบาตรเป็นจำนวนมากซึ่งนับเป็นภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยที่ต้องการปลูกฝังด้านคุณธรรม จริยธรรมให้แก่นักศึกษา และเพื่อรณรงค์ให้นักศึกษา บุคลากร คณาจารย์ของมหาวิทยาลัย ได้มีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อีกทั้งข้าวสารอาหารแห้งส่วนหนึ่ง จะนำไปช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ สามเณร สามร้อยยี่สิบสาม วัด ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ประสบปัญหาจากเหตุการณ์ความไม่สงบซึ่งไม่สามารถออกบิณฑบาตได้ นอกจากนี้ยังเป็นการร่วมใจจากประชาชนทั่วไป คณาจารย์ นักศึกษา ให้เกิดพลังสมัครสมานสามัคคี ในการที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์ความดีให้เกิดขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนคนรุ่นหลัง และเป็นการช่วยกันฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้เกิดขึ้นในสังคม
รองอธิการบดีและคณะบดี พร้อมทั้งนิสิต ทุกท่าน วันนี้เป็นวัน มหามงคล กว่าจะจัดงานได้ ต้องร่วมกันหลายฝ่าย หลายหน่วยงาน โดยเฉพาะเจ้าของสถานที่และนิสิต ช่วยกัน ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หลวงพ่ออยากจะเสริมเรื่องคุณธรรม ว่าคนเรานั้น ถ้ามีคุณธรรมแล้วอยู่ที่ไหนก็เย็น อยู่ที่ไหนก็มีความสุข ถ้าหากว่าคุณธรรมในจิตใจไม่มี อยู่ไหนก็เดือดร้อน ในครอบครัวก็เดือดร้อน การศึกษาธรรมะนะคือศึกษาไว้เพื่อจับโจรสามตัวเนี่ยคือความโกรธความโลภความหลง จบอารมณ์จับอารมณ์ของตัวเองให้ได้จะไปใช้อารมณ์ ขี้โลภขี้โมโหอะไรเนี่ยต้องจับให้ได้นี่คือการเรียนธรรมะนะคือการเรียนจับโจรเท่านั้น วันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนา กับท่านทั้งหลาย
หลักก็คือเป็นการสืบสานพุทธศาสนา
วันนี้นะครับ มีพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาจาก
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
นอกมหาวิทยาลัยด้วยนะครับเยอะจริงจะมีเปล่งปลั่ง
ตักบาตรวันนี้ก็จะไปให้กับสี่สี่วัดต่างๆใน
นะครับแม้ตาจะคล้ำไปเป็น ผิดปกติ
สี่จังหวัดภาคใต้ของของประเทศไทย
ตาจะดำแต่ผิวจะผ่องนะครับ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
วันนี้นะครับผ่องทั้งตัวยกเว้นตา
เป็นการจรรโลงพุทธศาสนาในประเทศไทย แล้วก็เป็นความร่วมมือ
โอ้วันนี้หน้าตาแช่มชื่นเบิกบานนะครับ
ระหว่างชมรมพุทธศาสนาในประเทศไทย เพื่อ เพื่อหลักก็คือ
สวยหล่อกัน
ทำให้ศาสนาพุทธที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
กันหมดเลยนะครับ ใครรู้ตัวหน้าตาดีนะครับปรบมือหน่อยครับหน้าตาดี
ได้สืบสานต่อไป แล้วก็ทำให้เกิดความร่วมมือกัน ในระหว่างตัวมหาวิทยาลัยเองกับ
จริงหรือเปล่าวะ
ชุมชนต่างๆที่อยู่
วันนี้นะครับบุญใหญ่
รอบมหาวิทยาลัยด้วย
นะครับตอนนี้ช่วยกันยกไปเลยนะครับ
เห็นงานวันนี้แล้วก็รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากม.พะเยาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนนะคะแล้วก็เป็นผู้นำการทำความดี
ไม่ต้องรอให้ ไม่ต้องรอให้ตักบาตรยกก็ได้นะครับ ตอนนี้ยกได้เลยทยอยเลยนะครับ ตะกร้าสีชมพูซ้อนไว้นะครับ
นะคะในวันนี้เนี่ย ทุกภาคส่วนร่วมใจกันในการตักบาตรในวันนี้เป็นนิมิตนิมิตหมายอันดีนะคะที่
ช่วยกันซ้อนตะกร้าสีชมพูแล้วก็ยกไปไว้ ด้านหน้านี้ก่อนนะครับ
เราได้ร่วมใจร่วมมือร่วมแรงกันในการทำบุญในวันนี้ค่ะ
ปีนี้นะครับจัดเป็น
อยากเห็นภาพวันนี้มากเลยนะคะว่าภาพในวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ
ผู้หญิงมาก่อนเลยอ่ะ
แต่แล้ววันนี้นะคะก็มาถึงแล้วก็
หนูยกหนูแบกไปหน้าหนูก็น่าจะไหวนะคะ
เห็นพุทธบุตรนะคะ รวมตัวกันถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูปนะคะ แล้วก็พุทธศาสนิกชนนะคะทั้งภายนอกและนิสิตในมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ
อาสนะสีน้ำเงินยกไปเลยครับไปพร้อมกับตัวญี่ปุ่นเลยนะครับ อาสนะบน stage นี้ด้วยครับเนี่ย
รวมพลังหมู่กันนะคะ ร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
เนี่ยอาสนะ
ยินดีมากเลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของชมรมพุทธศาสตร์
ไป
มหาวิทยาลัยพะเยานะคะที่
หลังเครื่องเสียงเลยนะครับเจอกับโต๊ะญี่ปุ่นและอาสนะสีน้ำเงินนะครับ
ร่วมเป็นแรง แรงหลักนะคะที่ผลักดันโครงการตักบาตรพระสองล้านรูปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกโดยดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีโครงการหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนั่นก็คือการสร้างเยาวชนให้เป็นดาวแห่งความดีหรือที่เราเรียกกันว่าเด็กดีวีสตาร์โครงการดีๆอย่างนี้มีแนวคิดและวิธีการอย่างไรในการหล่อหลอมให้เยาวชนเป็นต้นแบบแห่งความดีและเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกได้อย่างเป็นรูปธรรมติดตามจากรายงานพิเศษชุดนี้ค่ะ
เสียงปฏิญาณตนอย่างมุ่งมั่นอาจหาญของเด็กดีวีสตาร์จากทั่วประเทศนับล้านคนที่ดังกึกก้องไปทั่วลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์เป็นการประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าบัดนี้เด็กดีวีสตาร์ทุกคนพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในการฟื้นฟูศีลธรรมโลกด้วยสองมือเล็กๆและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา การรวมตัวกันของเด็กเก่งและดีวีสตาร์ตลอดเจ็ดครั้งที่ผ่านมานับเป็นปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นบนโลกทั้งยังเป็นการรวมพลังที่มีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือการฟื้นฟูศีลธรรมโลกโดยเริ่มต้นจากการฟื้นฟูศีลธรรมในจิตใจของตนเองก่อนเป็นลำดับแรกให้ตนเองได้เป็นต้นแบบแห่งความดีพร้อมจากนั้นจึงเริ่มต้นแผ่ขยายความดีไปสู่คนรอบข้างและขยายความดีของทุกๆคนทับทวีต่อกันไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เด็กดีวีสตาร์เหล่านี้คือตัวแทนของเยาวชนจากโรงเรียนกว่า ห้าพัน แห่งทั่วประเทศที่ได้เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกในอุปถัมภ์ของพระเทพยานมหามุนีตามมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่จะสร้างสันติภาพโลกให้บังเกิดขึ้นโดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเยาวชนผู้เป็นต้นกล้าแห่งสันติภาพเป็นสำคัญจึงได้เชิดชูบทบาทของเยาวชนให้โดดเด่นเจิดจรัสและให้ก้าวสู่การเป็นผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมอย่างเต็มภาคภูมิ เราเชื่อว่าโลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ต้องสร้างเด็กดีให้มีอยู่เต็มโลกเพราะเด็กดีคือผู้เปลี่ยนแปลงโลกนี้ดังโอวาทของพระเทพยานมหามุนีที่มอบให้กับเด็กดีวีสตาร์ว่า เด็กดีวีสตาร์คือผู้เปลี่ยนโลกให้หวนคืนสู่ยุคแห่งอารยธรรมที่มีศีลธรรมเฟื่องฟูเป็นผู้จรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง
โลกเด็กดีวีสตาร์ คือผู้เปลี่ยนโลกให้หวนคืนสู่ยุคแห่งอารยธรรม ที่มีศีลธรรมเฟื่องฟู เป็นผู้จรรโลง พระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง ดังนั้นลูกๆเด็กดีวีสตาร์จึงเป็นบุคคลสำคัญที่โลกรอคอย เป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ของโลกหน้าใหม่ เปลี่ยนโลกให้เป็นโลกแก้วแห่งสันติสุข ที่แท้จริงในยุคนี้
กว่าจะมาเป็นเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกได้นั้น เด็กๆจะต้องผ่านการขัดเกลาหล่อหลอมให้เป็นทั้งเด็กเก่งและดีอย่างสมบูรณ์ ทุกๆคนจะต้องได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองตามหลักพุทธวิธี โดยผ่านหลักสูตรกิจวัตรสิบ ซึ่งเป็นการสร้างเสริมนิสัยที่ดีตามแบบวิถีไทย ให้เด็กๆเป็นคนคิดดี พูดดี ทำดี ทั้งยังปลูกฝังนิสัยที่ดี ผ่านหลักสูตร ห้า ห้องชีวิต เนรมิตนิสัย ที่พระราชภาวนาจารย์ได้คิดค้นขึ้น และทุกความดีที่เด็กดีวีสตาร์ได้ทำตลอดทั้งวัน จะถูกจดบันทึกไว้เป็นเวลาไม่น้อยกว่า สาม เดือน ซึ่งบทฝึกเหล่านี้ส่งผลให้เด็กดีวีสตาร์ทุกคนบังเกิดคุณธรรมพื้นฐานขึ้นในจิตใจ คือมีความเคารพ มีวินัย และมีความอดทนเพิ่มมากขึ้น จนก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมในเชิงบวก ที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน นอกจากบทฝึกที่จะทำให้เด็กดีวีสตาร์เป็นผู้ที่มีความดีพร้อมแล้ว เด็กดีวีสตาร์ยังมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรม ที่จะช่วยยกระดับความคิดและจิตใจ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม รู้จักทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกด้วย อาทิเช่น เป็นประธานกฐินสำริด สร้างวัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป และได้ร่วมการโปรยกลีบดาวรวย ต้อนรับคณะพระธุดงค์ ในโครงการธุดงค์ธรรมชัยทุกๆครั้งที่ผ่านมา และบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ดาวแห่งความดีนับล้านดวงจะได้มารวมตัวกันอีกครั้ง ในงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ แปด ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี เพื่อสื่อสารให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า เมื่อเด็กดีวีสตาร์จรัสแสง โลกก็จะเปลี่ยนแปลงสู่ยุคแห่งสันติสุขที่แท้จริง DMC News รายงาน
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะคะพร้อมแล้วสำหรับการต้อนรับเด็กดีวีสตาร์นับล้านคนนะคะจากทั่วประเทศที่จะเดินทางมาร่วมงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะณ มหารัตนวิหารคตและสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมต้อนรับเด็กดีวีสตาร์จากทั่วประเทศที่จะเดินทางมาร่วมงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่แปดในวันพรุ่งนี้ซึ่งนับว่าเป็นมหกรรมการเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาระดับโลก และในโอกาสนี้ได้รับความเมตตาจากพระกิติศักดิ์ สักกวโรเลขานุการและกรรมการบริหารโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดีวีสตาร์ ได้ให้ข้อมูลในการจัดเตรียมความพร้อมของสถานที่ อาหาร เครื่องดื่ม และความพร้อมของฐานกิจกรรมต่างๆ อาทิ V-Star Activity Complex ลานบุญมหาสนุก ฐานกิจกรรม Global Merit ไฟว์ เพื่อการพัฒนานิสัยและศีลธรรม รวมทั้งนิทรรศการความจริงหลังความตาย ซึ่งประกอบด้วยแสงสีเสียงตระการตา ภาพยนตร์สามมิติเรื่อง ไอ ซี ยู เจ็ด วันหลังความตาย โดยจัดฉาย ห้า โรง ทั่วบริเวณจัดงาน ตลอดจนกิจกรรมมอบรางวัลและของที่ระลึกอีกมากมายจากผู้ใหญ่ใจดี ซึ่งขณะนี้ทางวัดพระธรรมกายมีความพร้อมแล้วสำหรับการต้อนรับเด็กดีวีสตาร์นับล้านคนที่จะเดินทางมาร่วมงานในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ในวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆที่ เด็กดีวีสตาร์จะต้อง นำความดีนะแล้วก็นะประสบการณ์แล้วก็ สิ่งที่ได้ฝึกฝนอบรมตนเองมาตลอดทั้งปีเนี่ย ได้มารวมพลังความดีกันมาปฏิบัติธรรม มาร่วมแสดงพลังแห่งความดีที่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์นอกเหนือจากการที่ได้มาปฏิบัติธรรมแล้วเด็กๆวีสตาร์ก็และคุณครูเหล่านี้ก็จะได้มีกิจกรรมทำร่วมกันตลอดทั้งวัน นะในส่วนของกิจกรรมภายในงานที่น่าสนใจนะปีนี้ซึ่งต้องบอกว่า สามกิจกรรมสามส่วนหลักๆที่ มีความพร้อมนะว่าทีมงานเตรียมความพร้อมไว้แล้ว เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับนะปีนี้นะ จากปีที่ผ่านมาปีที่แล้วเราได้ทำเรื่องของภาพยนตร์สามมิติทะลุจอเนี่ย นะมีความยาวถึงเจ็ดนาทีแต่ปีนี้ต้องบอกว่าทีมงานได้เพิ่มระยะเวลาของการทำภาพยนตร์เป็นถึงสิบห้านาทีด้วยกันและด้วยเทคนิคที่อลังการกว่าทุกๆปี งานวันนี้เป็นงานที่สำคัญและก็เป็นอนาคตของพระพุทธศาสนาอนาคตของประเทศชาติอนาคตของเยาวชน ก็ โดยพระอาจารย์ซึ่งเป็นตัวแทนของทีมงานทั้งหมดก็ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านเหล่ากัลยาณมิตรผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกวีต่างๆวีไกด์วีเก๋วีเก๋าวีทุกวีเลยได้มารวมพลังกันในการมาสนับสนุนให้กำลังใจคณะครูบาอาจารย์และเด็กดีวิสตาทุกคนด้วยการมาร่วมต้อนรับนะให้งานนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ เป็นสิ่งที่จะยกย่องเชิดชูเกียรตินะให้กับคุณครูและเด็กดีวิสตาทุกๆคนได้กลับไปทำหน้าที่ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกณโรงเรียนและชุมชนของเขาต่อไปก็ขอเรียนเชิญกันมาเยอะๆเลยยังต้องการอีกเยอะนะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะ
ค่ะในวันนี้นะคะมีคณะสื่อมวลชนจากหลายสำนักค่ะเข้าชมนิทรรศการความจริงหลังความตายและชมภาพยนตร์สามมิติ ไอ ซี ยู เจ็ดวันหลังความตายค่ะ คณะสื่อมวลชนจากหลายสำนักให้ความสนใจเข้าชมนิทรรศการความจริงหลังความตาย และภาพยนตร์สามมิติ ไอ ซี ยู เจ็ดวันหลังความตาย บ่ายวันนี้คณะสื่อมวลชนทั้งสื่อหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์จากหลายสำนักได้เข้าชมนิทรรศการความจริงหลังความตาย จะเชื่อตอนเป็นหรือจะเห็นตอนตาย พร้อมทั้งชมภาพยนตร์สามมิติ ไอ ซี ยู เจ็ดวันหลังความตาย ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งทางคณะผู้จัดงานได้เปิดฉายรอบสื่อมวลชนสำหรับรูปแบบของการจัดทำภาพยนตร์สามมิติ ไอ ซี ยู เจ็ดวันหลังความตายในครั้งนี้ เนื่องจากความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ ความจริงข้อนี้ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ แต่ความจริงหลังความตายกลับกลายเป็นเรื่องที่มนุษย์ปฏิเสธที่จะยอมรับ และยากต่อการพิสูจน์ และอธิบายอย่างเป็นเหตุเป็นผล มีเพียงบุคคลเดียวที่อธิบายชีวิตหลังความตาย พร้อมทั้งวิธีการพิสูจน์เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว นั่นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงค้นพบว่ามนุษย์ตายแล้วไปไหน ทั้งยังทรงแสดงให้เห็นว่าโลกหลังความตายมีอยู่จริง ซึ่งภายหลังจากชมนิทรรศการและภาพยนตร์แล้วคณะสื่อมวลชนต่างก็กล่าวว่าต้องขอชื่นชมกับคณะผู้จัดงานที่จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่และเหมือนจริง ซึ่งทำให้เราทราบว่าความจริงหลังความตายเป็นเช่นไร และที่สำคัญทำให้เรารักบุญกลัวบาปมากยิ่งขึ้นค่ะ
ช่วงนี้เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละศูนย์สาขานั้นก็ยังคงจัดกิจกรรมงานบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ วันนี้เราจะไปรับชมภาพกิจกรรมงานบุญของศูนย์สาขาที่โซนยุโรปที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ
ส่วนที่โซนอเมริกาค่ะที่วัดภาวนาปาล์มบีชและวัดพระธรรมกายชิคาโกก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญในวันอาทิตย์ติดตามได้ใน World News ค่ะ
กลุ่มลูกเสือโฮสเซลสเกลจำนวน ยี่สิบ คนพร้อมด้วยคุณครู โดยการนำของมิสเตอร์จิมฟิสเจอราดได้เดินทางมาเยี่ยมชมพร้อมทั้งเรียนรู้การนั่งสมาธิณวัดพระธรรมกายลอนดอน โดยครั้งนี้ได้รับฟังการบรรยายธรรมจากพระอาจารย์ธีระอัตตทันโตในเรื่องของการทำทานรักษาศีลและการนั่งสมาธิ ซึ่งคุณครูและลูกเสือที่มาเยี่ยมชมวัดต่างรู้สึกสงบหลังจากที่พระอาจารย์ได้นำนั่งสมาธิพร้อมทั้งกล่าวว่าวัดมีความสะอาดเรียบร้อยสวยงามและมีความประทับใจกับกิจกรรมการพับถุงพลาสติกก่อนทิ้งลงถังขยะหรือเก็บไว้ใช้อีกครั้งหลังจากที่ได้ใช้งานมาแล้วก่อนหน้านี้ซึ่งทุกท่านต่างไม่เคยทำมาก่อน ทั้งนี้เด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนต่างรู้ถึงเหตุผลของการพับถุงพลาสติกไว้ใช้ในงานครั้งต่อไปและจะนำการพับถุงพลาสติกไปใช้และบอกต่อให้กับพ่อแม่และเพื่อนๆต่อไปพร้อมทั้งตั้งใจจะกลับไปนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วย ด้านพระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายฟลอริดาได้เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญให้กับวัดภาวนาปาล์มบีช โดยภายในงานพระอาจารย์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆก่อนที่ทุกท่านจะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวันชาติกัลยาณมิตรสายใจสุริยชัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่พระอาจารย์ ส่วนภาคบ่ายกัลยาณมิตรจีรานีเทเลอร์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญกล่าวคำถวายกองทุนเครื่องกันหนาวจากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันถวายไทยธรรมและกองทุนสร้างวัดภาวนาปาล์มบีชก่อนที่จะได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและให้ทุกท่านได้อยู่ในบุญเพราะบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ด้านวัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ภายในงานพระอาจารย์นำสวดมนต์ธรรมวัตรเช้าและปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรเดซี่วินเทอร์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจากนั้นสาธุชนทุกท่านได้พร้อมใจกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยมีกัลยาณมิตรธินกรเกตแก้วเป็นผู้แทนนำกล่าวคำอุทิศส่วนกุศลจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและการสร้างบารมี
ค่ะและทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรที่เราทั้งสองคนนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านข่าวย้อนหลังได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี DMC News และส่งข่าวเพื่อการนำเสนอผ่าน DMC News ได้นะคะ ที่ ที วี DMC News แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ วันนี้ทีมข่าว DMC News ของเราคุณสุคนทิพย์ศรีวงศ์ดิฉันนงนุชประเสริฐวชิรกุลต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ